เราก็มาซ่อมท่อกันนะครับ กับน้อง น้องเจ ยิ้มหน่อยสิ นี่ นี่น้องเจนะครับ ตอกป๊อกป๊อกป๊อก ไลฟ์สดอยู่น้องเจทำงาน นี่นะครับทำงานน้องเจทำงานนอกเวลา ท่อแตก แจ้งการประปาแล้วนะครับ การประปาไม่มาซ่อมให้นะครับ วันหยุด เราก็เลยต้องแสวงเครื่องก่อนด้วยการใช้ยางในพันเนื่องจากว่า ทางโฮมโปรและโกลบอลปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปเนมมาดูสภาพดู
อืม อืมช่างเจเดี๋ยวเก็บไว้ให้เป็นความทรงจำ
ตั้งแต่รู้ว่าทำปลาปลาเป็นกันเพียมาก
นี่นะครับ น้องเจ อันนี้ท่อท่อประปาแตกครับ อันนี้น้องเจครับ น้องเจ ใกล้ๆครับใกล้ๆยิ้มหน่อย
ใจจดก็คือก็เอามามามาเป็นกำลังใจกันจริง
จ้าบอกห้ามมายืนเป็นกำลังใจ
ตาติ
คนดู
สู้ๆพี่สู้ๆสู้ นี้ตะยงมาเข้าเดี๋ยวเขารายงานแล้วเดี๋ยว
ครู ต้องไปซื้อไอ้ท่อมาดิ หรือว่าเอายางในพันไปก่อนให้มันซึมซึม
จะเรียนไม่ทันก็
แต่เขารู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่
ใคร
เนี่ย แจ้งผู้กองนิกไปแล้ว ผู้กองนิก
เหรอ
อืม แต่ท่อมันท่อ พี อี มันท่อของภูมิภาคไม่ใช่เหรอ
ใครคนแจ้งอะ
ไม่รู้แต่ผู้กองนิกรับทราบแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไฟก็ถ่ายรูปไว้เริ่มทำอะไรก็ทำ แล้วก็เดี๋ยวก็ทำไปไป เพราะวันให้วันทำ แต่ว่ามันต้องตามเกี่ยวไม่เหรอวะ
ใช่ครับ แต่ว่าร้านร้านปิดหมดแล้ว
ต้องต้องพันก่อนแหละ
ๆไอ้นุ่มทักมา
โฮมโปร
แต่พี่อะ
นี่มันทึ่งแล้วมันโทรมา
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นายงมา เข้าเวรถ้าเจอน้ำพรุ่งนี้นายงรายงานลงลายบช ได้เลย
นี่น้องเจนะครับ ช่างประปา
แล้วไหนอย่างไหนอะ
ไปแนมเลย เฮ้ยมันแตกตรงข้อต่อนี่ว่าใช่ไหม
ของตูดอยู่เนี้ยนี่
เออ เออลงรถไปเอาอย่างนั้นเลยปะ แตกตรงข้อต่อนี้เลยนะครับ นี่
มันไม่ใช่จุดเดียวนี่ว่า
ใส่ข้างในด้วยนี่
จ้า
สองจุดเลยพี่
แตกสองจุดเลยครับ
มันเลี้ยว
ฮะ
มันเลี้ยวไปนู่น
อ่าแสดงว่าต้องไปปิดทางนู้นแล้วว่ะ
มันฉีกนะครับ
แสดงว่าบาง
ได้งานเลยครับ ได้งานเลย อันนี้ก็ ถอยก่อนครับ
คนดูเป็นล้าน
อืม ธรรมดา นี่น้องเจนะครับ
เริ่มเยอะแล้วพี่ <laughs> เริ่มเยอะแล้วเริ่มขึ้น
น้องเจครับ ยิ้มหน่อยครับ ที่เหลือก็จะเป็นอะไรนะยืนให้กำลังใจ
เอออาการออกเนี่ย
ไม่ทำแต่ก็ยืนให้กำลังใจได้แล้วครับ
อันนี้ขยันหรือว่าอะไรครับ
เรียก เรียกมาหมดแล้วครับ
โอ้โห
แตกยาวเลยเนี่ย
เออ
มันสามทางนี่ว่า ใช่ป่ะ เนี่ย
เออ
มันสามทางอะ
โอ้ไปเอาแยกมาเลย
แต่มันเป็นสามทางแสดงว่าวานต้องมาอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยาวนู่นเลย
อืม
กูไปปิดมาแล้ว
ว่าทางนู้นเมื่อวานเขาว่าเขาไปปิดอย่างที่นอนทนอมา
ปิดสี่มุมเลย
ถูกว่า
เออ ถูกวาล์วหรือเปล่า
ถูกแล้วมีวาล์วเดียว
ใช่หรือเปล่าวาล์วฝั่งนี้หรือเปล่า ท่ออะมันเป็นท่อภูมิภาคนะ
แต่ก็เพราะดำมันมีที่ต่อเขากับผัก
น่าจะเหลียวไปได้อีกเปล่า
ญาติ
เราเอาไม่น่าใช่
มาทางเพราะว่าทางนู้นก็ไปลองปิดมาแล้วก็ไม่ได้
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
ทางนู้นก็ไปลองแล้ว
แถวก่อสร้างนี่เปล่า
แล้วก็ต้องมีทางนี้แล้วแหละ
เออ ทางกสอบเปล่า ไปดูดิ
มีอยู่ทางเดียวแหละ
เหม็นเวนกสอบไหมเนี่ย ไปไปดูดิ
ผมพัน ผมพัน
เอาไปอย่างเอาไปอย่าง
ลงแล้ว เลยหรอ ตามทางหรือสองทาง ข้องอข้องอ
ไม่หรอ
งองอจ้า ไปงอแน่
อ่า
งอ
ข้องอสบายหน่อย
อ่ะ
ไป
เอาเดี๋ยวให้ช้างให้ช้างบัวข้าวดูหน่อยว่าเป็นยังไง
จะรอจักรยาน
โอ้ตักได้ก็ดี
ช่างว่าไง
ข้างในก็แตกเนี่ย
ฮะ
ไหนก็แตก
แสดงว่าน้ำมันแรงดันสูงอะดิ
ไหน เฮียกูทุบตรงนี้เมื่อกี้เนี้ย
นี่พูดพูดพอตีไลฟ์สดอยู่
นี่ไง
เอาแล้วไง
ชาลีโทรมาทำไมไม่ต้องโทร ชาลี
คนดูก็
เออก็เอาเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเออ
นี่นะครับน้องโดมครับ
นี่
วันนี้น้องโดมจ้าน้องโดมนะ
อ๋อเปลี่ยนคิวเปลี่ยนคิว
ช่างตอกอยู่แล้ว
อือหือ
ระวังโดนท่อนะ
น้องโดมล้มช้าง
นี่น้องโดมมานี่อยู่แล้วน้องโดมสกัดทำลายเขาบอกเออบอกอยู่
น้องโดม
สกัดทำลาย
สกัดทำลาย
สกัดลายล้มช้างได้ด้วย
อ่า น้องโดมนะครับใช่ครับพี่เข้าเวรครับวันนี้ครับ เข้าเวรก็มีงานเลยครับท่อแตก
ฟังจริง
นี่
เครื่องเดียว
อันนี้จบสกัดทำลายมานะครับ เครื่องแยกไม่ต้องมือล้วนๆ
ไอ้โดมโดมโดม มันจะฟุ้งนะไปมั่ง
ตอกเลย
จ้า นี่วาวนี้วาวนี้ไอเนี้ยมาวาวนี้มาเมนนี้
มาเมนนี้ต้องหาตรงที่ปิดตรงนี้ให้เจอ
มาเมนนี้อันเนี้ยไปอยู่ฝั่งนู้น แต่มันต้องมีวาวฝั่งนู้น
ก็ไปหาสิครับ
ปอต่อ
เดี๋ยวเราจักรยานมาเดี๋ยวผมไปดู
ห้าแล้วห้าไม่เกิน ปอต่อมีวาไหม
กสมี
ตั้งล่างอ่ะ
เออไปดูดิ
ตั้งล่าง แต่กูก็ติดนู่นอ๋อแต่ไอ้วาวสอสอมันวาวเขานู้นที่
อ๋อ
นี่นะครับ ท่อแตก อันนี้อันนี้มือไม่พองครับอันนี้จบอ่าจบแล้วนะ
สกัดทำลาย
อ่าจบจบสกัดทำลายมาครับอันนี้งานถนัดเขาเลยครับตอนก่อนก่อนมาเป็นพลทหารอันนี้รับสกัดเสาอยู่นะครับ เสานี้จะใช้เครื่องสกัดไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดการร้าวภายในก็เลยต้องใช้มือสกัด ใช่ป่ะอธิบายถูกป่ะ อ่าเป๊ะครับ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญสอนมา นี่หน้าตาจริงจังด้วยนะครับ ทำงาน ก็การประปาส่วนภูมิภาคเขาไม่มานะครับก็เลย ต้องทำเองก่อนนะครับ
เริ่มใหญ่เริ่มเยอะ
แจ้งไปแล้วไม่มา
หัวขาว เอาหินออก
ทำไมเรียกบัวขาวอะ
ดูหน้าตามเลย
นี่
แล้วชื่อเล่นชื่อ
โดม
แม่ก็เรื่อยๆครับ
ไม่มึงอะชื่อเวฟ
ก็ต้องไปให้ยาครับ
อ๋อเวฟ
วันจันทร์ไป
อ๋อแต่สาม
วันจันทร์ไป
อ๋อนึกว่าถามไอ้หมอนี่
เอ่อวันจันทร์ไปเจาะเลือดครับถ้าผลเลือดผ่านวันอังคารก็ไป
แต่ตังอะไรเวฟอ่ะ
ใช่
ให้ยาครับ
ออกมานครใหญ่
ระวังนิ้วนะระวังนิ้วนะ นี่ จริงๆถอดรองเท้าก็ได้นะพูดถึงอะรองเท้าผ้าใบเปียกหมด
อันนี้ออกเลยเหรอ
เออ เนี่ยเอาครับผมไป
ต่อไปเอาต่อไปต่อไป
ต่อไป ไปมึง
เฮ้ยนิ้ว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  อ้าวผิดมุมแล้วครับน้ำเริ่มมาแล้วครับมุมนี้ อืม โอ้พุ่งปรี๊ดครับพุ่งปรี๊ด
ลงเลยทีเดียวลงเลย
อ่าผิดมุมครับ
โอ้โห
ติดปูนครับ
ผมว่ามันนี่ว่ะพี่
ทุกทีอันนี้จบสกัดแห้งมานี่มาสกัดเปียกก็จะ <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอสกัดเสามันสกัดแห้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ มันมาทางนี้ เพราะอันเนี้ยมันมัน
ครับไปไปไปทุกครั้งครับ
อ๋อเออติดเลย เพราะว่ามาออก
เออปิดสองอันเลย
ทีแรกมาวิ่งไม่หยุดเลย
มาดวิ่งเป็นฟอร์มูล่าวันเลย
ปิดมันแล้ว
ปิดอันหนึ่งอันนู้นด้วยปิดแม่งสองอันเลยเออ
ปิดแล้วเนี่ย
แรงดันในท่อหรือเปล่า
ไม่วิ่ง
ถูกแล้ว
แรง ขอบคุณครับ
สกัดไม่เอาหรอกท่อมันติดอยู่กับ
ปูนใช่ไหม ท่อติดอยู่กับปูน
จ่าเปียกจ่าเปียกครับจ่า
อ้าวเหรอเปียกปะเปียกครับ
ถอดเลยพี่ อยากรู้ว่าน้ำมาทางไหน
อันนี้ บุหรี่ดูดมากไม่ดีนะครับน้ำมาจากทางนู้น
ทางนู้นติดเลย
มันมันมันก็ต้องมือมันปิดมันปิดไม่ถูกหรอก
เอาทุ่งมาอุดนะ
ใช่เหรอ
อะไรนะเอาไม้ตอก
ไม้ตอก
<laughs>
มันเป็นยูเนียน
มันเป็นยูเนียนต้องไปซื้ออะ
เมื่อกี้มันแตกตรงไหนอันเนี้ย
มันซึมแล้วเนี่ยมันซึมมันซึม
อันเนี้ยแตกเลย
ตรงนี้แตก
อ๋อนี่
ดูวะ
นี่
อืม แตกตรงไหน ดูนะ ดูนะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นรู
พี่พี่เจอยากอาบน้ำก็ไม่บอก
แดงเก็บแตก ของเราของห่วงเลยนะ
ตัวนี้น่าจะซึมเหรอ
โอ้ไฟกูได้เอา
ตรงนี้ซึม
ต้องอ่านกูก็งง
มันรั่วสองที่อ่ะ
มันซึมเหรอเขาเลยเอานี่มาอุดไว้
เบอร์มันไม่แตกกันเลย
ใช่เอาปูนมาโบกไว้
มันเลยปูนโบกไว้
อืม
เขาจะอาบน้ำก็อาบเลยนะน้ำแรง
ใช่น้ำแรงด้วย
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยพี่
เอาไงอ่ะ ปิดวาล์วแล้วก็ท่อผูก
ต้องหาวาวให้เจออะ
ไปเอาไม้มาที่ตอกอุดไว้
เออไม้ตอกอุดได้ไหม งานยากอีกซ่อมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หาซื้อที่ไหนจ้า วันอาทิตย์
โฮมโปรโกลบอล
เปิดเหรอ
เปิดมีสองที่แต่ว่าจะเอาอะไรตัดท่อล่ะถ้าตัดท่อมันก็สั้นอีก
แป๊บนึง
พอท่อมัน
ไอ้หมู
พอท่อมันแตกตรงนี้อ่ะไม่เอานี่ใส่ก่อนนะ
แป๊บนึงจ้า ดูดิมันต้องการคาดเดา
พอดีอ่ะ
เนี่ย
พอดีอ่ะ
ใช่
อืม
แต่ต้องหาปิดให้ไปปิดให้ได้ก่อนนะ
เอาปูนมาโบกต่อ
<laughs>
มันไม่มีทางเชื่อมจาก
เอาเจ๊ตัดเลย
นู่นแน่นอนใช่ไหมพี่
ไม่แน่ว่ะมันประการประปาส่วนภูมิภาคอ่ะ
มันปิดปิดตรงนี้หมดแล้วอ่ะ
จะตัด เออถ้าเกิดจะตัดทำยังไงก็ทำได้
น่าตรงนั้น มันบออ่ะ ลองไปปิดดิ มันมีเมื่อไหร่ผมต้องเดินไปถาม
อืม เลยลองไปปิดวาล์วก่อนดิป่ะไปถามสิบเวงก่อนป่ะบอกขอลองปิดวาล์วน้ำประปาภูมิภาคหน่อย
นี่ออกไง
จะน้ำพุ่ง
ไอ้พวกเขา วิ่งมาไปเรื่อยมาไป
ไปได้ในครั้งของ
อืม
อ๋ออย่างนี้น้ำเพราะน้ำ
เออ ท่อน้ำนี่หรือเปล่าวะ
พี่มี
เฮ้ยมัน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 ท่อนี้ไปเจเนี่ย เพราะว่านี้มันก็ประปาส่วนภูมิภาคอะ
ต่อปะ
เออต่อออกมาหรือเปล่าต่อจากท่อพีอีตัวใหญ่ออกมาเปล่า
โอ้ ท่อตัวใหญ่ ปิดในอ่ะ
ปิดก็ปิดนี่ไงปิดประตูน้ำนี่ไง
อันนี้มันดึงตรงไหน
มันซึมตรงตูดตรงนั้นอะตรง
ตอนนี้
ตรงข้อต่อ
เอาหน่อย
ขาดเลย
ฮะ ไม่มี
อะไรแล้วจ้า ขาดใน
อะไรขาดอะ ลูกยาง
ท่อนี่
ท่อขาด
ขาดใน เนี่ย เออ
ฉายไฟหน่อยดิ
เนี่ยจ้ามองไม่เห็นเหรอเนี่ย
มองไม่เห็น ไฟไม่เข้าเลย
เนี่ยใช่ป่ะเนี่ยดำๆข้างใน
ไปลูกพี่ฉายไฟหน่อยดิ ออกไฟฉายหน่อยดิ
อ่ะ
เออว่ะ
ขาดอยู่นะแต่ก็มันไม่ขาดนี่มัน ไม่ขาด
ไอหัวนั้นขาดไอหัวไอหัวไอหัวนั้นขาดส่วนไอหัวนี้แตก
อ่าหัวนี้แตกหัวนี้ขาด
เอาละ
เฮ้ยต้องอย่างนี้อะไร
เอาไงล่ะ
เนี่ยถ้าเกิดหาวิธีเนี่ยเอาเนี่ยออกได้ ก็ได้อะ แต่ขอโทษทีมันเป็นตูน
ไม่มีอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์กันนะครับไปหาอุปกรณ์ซ่อมท่อก่อนครับ